สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE CookieRun ครับวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์พารวยกันอีกแล้วครับผมใน episode ที่ 3 ต้องเก็บเหรียญให้ถึง 22,000 เหรียญเลยทีเดียว เรามาดู combo ที่ผมใช้ในการทำภารกิจนี้ให้ผ่านกันดีกว่าครับ ก็สำหรับ episode ที่ 3 ครับเป็น ด่านที่เพื่อนๆรู้กันดีครับว่าแต้มมันเยอะมากๆ เนื่องจากมีพลุดาวแล้วก็เยลลี่เยอะกว่าด่านอื่นๆครับสามารถเร่งแต้มได้ไวมากๆ แค่กด Fast Start เพื่อนๆก็จะได้แต้มถึง 1,200,000 โดยประมาณครับ ถ้าเก็บพลุดาวได้ทุกลูกนั่นเองนะครับผม สมบัติที่ผมใช้เพิ่มแต้มก็มีแค่ขนนกเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นเอง เพื่อนๆก็เห็นพลุดาวเป็นเยลลี่ดาวกระจายออกมาแบบนี้ เพื่อนๆก็พยายามให้รัศมีของแม่เหล็กครับดูดเจ้าเยลลี่ดาวไปให้ได้เยอะที่สุดครับ ยิ่งเก็บเจ้าเยลลี่ดาวได้เยอะเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีแต้มมากพอที่จะทำให้เจ้าตาชั่งเหรียญเปลี่ยนแต้มเป็นเหรียญนั่นเองโอเคนะครับ ก็หลักการเล่นก็ประมาณนี้ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนครับสงสัยว่าทำไมผมเฉียด20,000เองอะไม่เห็นจะทำได้เลย ก็หลักการเล่น combo นี้จริงๆแล้ว แค่เพื่อนๆวิ่งให้ถึง bonus time ท้ายด่านที่ 4 แค่ bonus time นั่นแหละครับที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆขึ้น bonus time ตอน เลือดแดงกระพริบกระพริบเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ขึ้น bonus time special โอ้โห ก็เป็นโหมดหมียักษ์นั่นเอง โหมดหมียักษ์เนี่ยก็จะได้แต้มได้เหรียญมากกว่าเยอะมากๆเลย และถ้าเพื่อนๆยังมี จำนวนการฟื้นชีพมากพอครับ ก็สามารถลงมาและวิ่งต่อได้อีกด้วยนะครับผม ก็สมบัติที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นสำหรับคนฝีมืออ่อนๆเลยครับ เพราะว่าผมใช้เจ้า พอนเดริงครับ แล้วก็ลูกแก้วของภูตอัคคีครับ ลูกแก้วสมบัติแจกฟรีของภูตอัคคีนั่นเอง ก็2อย่างนี้ก็ช่วยให้ผมฟื้นอีก 8 ครั้งครับ หรือถ้าผมลงหลุมไปผมก็จะเอาไปดึงหลุมแทน ก็อาจจะทำให้เรา ไปได้ ไม่ไกลเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเราก็อย่าตกหลุมกันดีกว่าครับ ซึ่งเนี่ยเห็นไหมครับว่าถ้าเพื่อนๆเก็บพลุดาวได้ทุกลูกเนี่ย เพื่อนๆจะมีแต้มมหาศาลมากๆครับ และ เจ้าตาชั่งเหรียญก็จะสามารถ แปลงแต้มเป็นเหรียญได้ต่อเนื่อง ความต่อเนื่องนี่แหละครับสำคัญมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยู่ในโซนที่เยลลี่น้อยๆ แล้ว เพื่อนๆไม่มีแต้มสะสมมามากพอ โซนนั้นเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญจากการเปลี่ยนแต้มเป็นเหรียญน้อยมากๆ ตรงนั้นแหละครับที่ทำให้เพื่อนๆไม่สามารถ ผ่านภารกิจนี้ได้ง่ายๆ เอาละครับ เราเริ่มฟื้นชีพกันแล้วนะ เอาละครับ ตรงนี้หลุมยากด้วยยังดีครับ เรามี เกราะคุ้มกายของคุกกี้รสเทพธิดาครับ ทำให้เราสามารถชนสิ่งกีดขวางได้ด้วย ครั้งนี้ เราก็เล่นกันชิวๆ สบายๆดีกว่า พยายามไม่หลุมดีกว่าเนาะ เอาฟื้นชีพไว้เยอะๆ เพื่อจะได้วิ่งไปให้ถึง เยลลี่ bonus time ครับ จะถึงไหมเนาะ น่าจะถึงนะโอเคครับ เล็งกันดีๆครับ ผู้ดาวครับ ผู้ดาวครับนี่ครับ พยายามเล็งไว้ครับผู้ดาวครับ เห็นไหมครับว่าแต้มเริ่มร่อยหรอเอ้าผมชน เกราะนางฟ้าเกราะเทพธิดาหายไปแล้ว ถึงจุดโซนที่เป็นเอากล่องผมไม่กระโดดเลยครับเดี๋ยวพลาดครับโอเคครับผมได้ bonus time หมดมียักษ์มาแล้วครับ แล้วก็พยายามเก็บเหรียญออกไปให้ได้เยอะที่สุดครับ ขอเหรียญทองยักษ์ขอเหรียญทองยักษ์มาเหรียญทองยักษ์เหรียญทองยักษ์มาอีกมาอีกขออีกขออีกโอ้โหเหรียญยักษ์ไม่มีเหรียญยักษ์ไม่มีโอ้แต้มน้อยไปปะเนี่ยเอ้ยเหรียญน้อยไปปะเนี่ย โอเคครับสู้ๆครับถ้าเก็บหัวใจท้ายด่านนี่ก็สำคัญครับถ้าเพื่อนๆลงมาแล้วเก็บหัวใจท้ายด่านที่สีได้เพื่อนๆก็จะวิ่งต่อได้อีกครับแต้มที่ลงมาจาก bonus time ก็จะทำให้เพื่อนๆเอ้ยโชว์หลุมด้วยอ้าว โชว์หลุมด้วยอ่ะ แต้มที่เพื่อนๆลงมาจาก bonus time เพื่อนๆก็จะเอามาย่อยเป็นเหรียญได้นั่นเองเนี่ยสำคัญมากๆเลยเอ้ายังมีฟื้นครับ ผ่านยังเนี่ย ผ่านแล้วนะ อยากผ่านแล้วอ่ะ ก็เนี่ยก็ผ่านผมว่าผ่านแล้วแหละ 9,857 เหรียญดิบครับ ไหนดูสิบวกเปอร์เซ็นต์คูณตอนสุดท้ายเป็นยังไง 12,000 24,000 โอ้โหง่ายมากๆเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆครับแค่เล่นให้ถูกครับเก็บพลุดาวให้ได้ทุกลูกครับแล้วก็จัดการให้เจ้าคุกกี้ ChocoCream เนยสามารถเก็บ bonus time ขึ้น bonus time หมดมียักษ์ได้นั่นเองโอเคครับผ่านกันง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับแล้วเราก็มาพบเจอกันใหม่กับอีเวนต์ต่างๆในอนาคตได้อย่าลืมกด subscribe ช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ